เออ
ค่อยๆนะคุณผู้ชม คุณต้องเบาๆนะ
ลุ้นลุ้น
เนี่ยดิ้นเลยนะ
อ่ะ
อ่าพอเปิดนิดนึงปุ๊บเขาจะตกใจแล้วนะครับ
มีการตกใจ อ่ากรงก็สวยแล้ว
กรงสวยนะฮะอันนี้
ค่ะ
กรงจากภาคใต้เลยครับ
โอ้นะฮะ
นี่นี่นี่อยู่ทางนี้
เดี๋ยวผมเปิดหมดเลยนะฮะ
ครับ
เปิดออกหมดเลย
นี่ไงนี่ไง
แล้วเขาจะตกใจไหม
เขา
ค่อนข้าง
ครับผม
ตกใจ
ตกใจฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะนิ่ง
อ๋อเราเราเปิดให้คุณผู้ชมชมสักครู่หนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เลี้ยงนกพันธุ์นี้จะทราบดีเลยว่าเขาจะค่อนข้างขี้ตกใจมาก
ค่ะ
ครับ
อืม
เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือเขาก็จะแบบ
ใช่ใช่ ดิ้นตื่นตื่นฮะ
ตื่นนิดนึง อ่าใจเย็นๆนะครับ
แล้วก็นะ นอกจากได้ได้ชมนกนะ
อืมอืม
คุณผู้ชมได้ยนโฉม่กรงด้วยนะ
นี
ครับ
อ่า
ว่าเลี้ยงนกพันธุ์นี้นี่กรงจะต้องสวยงาม
กง
คงต้องสวย
กงไม่ถูกนะแพง
คงไม่ถูกใช่ไหมฮะ
นี่ไม่ธรรมดาเห็นจาก
<laughs> เป็นไงล่ะบอกแล้วไง
นะวัสดุที่ทำทุกอย่างเลย
อ้าว นกมีความสามารถไม่ได้คือว่าเวลาเขาแข่งกันเนี่ยแข่งกันที่เสียงเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
น่านะฮะนี่คือ ยนโฉมกันไปเรียบร้อยแล้วเอามาพูดต่อกันเลยแล้วกัน
เออแล้ว
ครับ
นก
เนี่ยเห็นพี่อีทบอกว่า
ครับ ครับ
ไม่ได้ดูที่สีแต่เขาก็น่าจะมีกลุ่มสีของเขาไหมคะเขามีสีอะไรบ้างคะนกเขาชวา
สี คือเขาชวาก็สีนี้เหมือนกันทุกตัวเลย
เป็นสีนี้สีเดียวเลย
อ๋อจะสีเดียว
ตัวเลยจะเป็นตัวผู้ตัวเมียสี
อืม
ครับจะไม่มีการแบ่งกลุ่มย่อยอีกแล้วไม่มีแล้วใช่ไหมฮะหรือว่าเป็น
เหมือนกันหมด เอ่อถ้าเขาชวานะหน้าตาเหมือนกันแบ่งเป็นสองประเภท
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฮะประเภทที่หนึ่งก็คือนกเขาชวาที่ เอ่อเป็นลูกผสมหมายถึงว่าเกิดในกรงแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตาม ทั่วๆไปที่เราเห็น
อ่าตามธรรมชาติเลย
อืม
ตัวครับมีสองมีแค่สองกลุ่มเท่านั้นเองแต่หน้าตา
ค่ะ
อืม
เหมือนกันนะฮะ
อ๋อเหมือนกันเลย
เวลาถ้าคุณจับมาสองตัวเนี่ยใส่คนละกรงเนี่ยแยกไม่ออก
ครับ
แยกไม่ออก
เอ้ยอันนี้นกป่านี่หรืออันนี้เป็นลูกผสมจะ
ครับ
แล้ว
แยกไม่ออก
เสียงร้อง
แตกต่างครับ
นกป่ากับนกบ้านอย่างนี้
แตกต่างนะฮะ
ต่างกัน
อ๋อเหรอฮะ
ต่างกันเลยครับต่างกันแบบ
ผมกำลังจะถามเลยว่ามันต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงเสียง
ค่ะ
เหรอฮะ
ไม่เหมือนกันเลยตรงข้ามแบบไม่เหมือนกันเลยอะทั้งที่หน้าตาเหมือนกันนะ
คือมัน
body ทุกอย่าง
เออแปลก
ครับ
เหมือนกันหมด
อันไหนดีอันไหนเด่นอะไรยัง
เอออันไหน
คือ
ไงครับ
ดีกว่า
คือถ้าเป็นนกป่าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็ฟังได้จากธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
เสียงเขาจะเล็กๆจะร้องให้ฟังไหม
ครับ
ได้ค่ะว้าววิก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 
มีครับ
จะร้องประมาณนี้
นี่
เอ๊ะ
ต้องของจริง
เออ นี่
เดี๋ยวก่อน
คุณผู้ชมงง
ไม่ใช่ที่ที่ตอนตอนเปิด
จุ๊กรูของผมนี่คืออะไรอะครับ
นกเขาใหญ่
ที่พี่จ๊อบเปิดตัวไป มันไม่ใช่เลย
อันนั้นนกเขาใหญ่
ไอ้ยา
นกเขาใหญ่ครับ
คนละเข่าอะพี่
ครับอันนั้นคือ
นกเขา
คุณผู้ชม
ครับผม
ผมก็ตามภาษาผมอะครับ
เออ
ครับ
พี่ครับ
คนละนกเขาเลย
ผมครับผม
เอออันนั้น
ทีเดียว
คุณเข้าใจแล้วนะจุ๊กรูนี่ไม่ใช่แล้วนะฮะ
เออ
ครับ
เอาเป็นว่านกอันนั้นอันนั้นเป็นอีกนกหนึ่งนะฮะเอา
ครับ
อ่า
มาดูนกอันนี้ดีกว่า
แต่แต่แต่ที่เมื่อกี้ผมขานนี่เป็นนกป่านะ
ครับ
นกป่า
อันนั้นนกป่า
นกป่าที่คุณไม่ได้เลี้ยงที่ว่าอยู่ตามต้นไม้ใน
ค่ะที่บินอยู่ตามต้น
อ๋อครับ
กรุงเทพต่างจังหวัด
ทั่วไป
ครับ
มีหมด
ครับและถ้าเป็นนกเลี้ยง
นกเลี้ยงนี่จะร้องว้าวป๊อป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 ปูง
โอ
โหซึ่งมันต่างกันจริงๆ
้
ต่างกันฮะหน้าเหมือนกันถ้าคุณมาจับสองตัววางติดกันหรืออยู่ด้วยกันคุณไม่สามารถแยกได้นี่นกป่าหรือนกนกเขาชวา
ต่างมาก เออ
อ๋อ
ไอ้หรือว่านกนกลูกผสม
ต้องฟัง
แต่
อืม
จากเสียง
แยกได้อย่างหนึ่งก็อาจจะมีห่วง
ค่ะ ห่วง
ครับ
ถ้านกนกนกเอ่อนก
นกเลี้ยงเนี่ย
นกลูกผสมจะต้องมีห่วง
อ่ามีมีห่วงไว้
อ่ามีห่วงฮะได้สังเกต
คือเพื่อให้รู้ด้วยว่าเป็น เอ่อเป็นของใครสะ
ถูกต้อง
สายพันธุ์ไหนมาจากทางไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อย่างของผมเองเนี่ยที่ติด
ครับ
สัญลักษณ์หรือเบอร์ห่วงไปเพื่อเพื่อเราจะได้ดูว่าพ่อแม่เขาเป็นใคร
ครับ
เวลาเขาออกมาเราก็ต้องจดว่าเออพ่อแม่เขาเขาเป็นใครนะมาจากไหนอะไรประมาณนี้
อืมครับ อืม ครับ
จะได้รู้สายเลือดในการผสม
อืมไม่
เพราะจริงๆนกนกลูกผสมนี่ก็เกิดจากนกป่านะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นนกป่ามาก่อน
ครับ
คือเขาพัฒนาจากนกนกป่าเนี่ย
อ๋อ
ครับ
อืม
เออแล้วก็มาทำให้มีเอ่อเสียงเพลงที่ที่แตกต่างจากนกป่าเพราะนกป่าไม่มีการพัฒนาเขา
อือหือ
ค่ะ
ก็อยู่ในกลุ่มของเขาฝูงของเขา
ครับ
ค่ะ
เสียงเขาจะคล้ายๆกันหมด
นี่เหมือนกับคนเรียนร้องเพลงกับคนที่ไม่ได้เรียนร้องเพลงอย่างนี้ใช่
อืม ก็ไม่ได้เรียน
ครับ
ไหมฮะ
ก็ออกมาต่างกัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคนะฮะเข้าใจแล้ว
โอ้ ค่ะ
ทีนี้ขอเดี๋ยวเราวกกลับมาเรื่องอุปนิสัยเขานิดนึง
ค่ะ
ครับ
เพราะดูแล้วเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเขาเป็นสัตว์พันธุ์นี้นิสัยยังไงแต่ผมว่าอย่างแรกเลยก็คือเขาต้องตื่นตกใจ
ตกใจ
ใช่
นะฮะคือนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ
ที่เห็นชัดเจนขี้ตกใจ
ขี้ตกใจ
แล้วก็หวงถิ่น
หวงถิ่นด้วย
หวงถิ่น
อ่า
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีแปลกถิ่นเข้ามาจะทำยังไงครับ
หมายถึงถ้าผมอิงถึงธรรมชาติก่อนนะฮะแต่ถ้านกนกลูกผสมนี่มันมันมันก็ยังยังเป็นลักษณะเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
คืออย่างเช่นเขาอยู่ต้นไม้ต้นเนี้ย
อ่า
ก็จะมีแอเรียของเขาว่า
ครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าถ้าตัวอื่นเข้ามาเขาก็จะไล่ออกไป
เป็นอาณาจักรของฉัน
อืม
ประมาณนั้นฮะ
อ่
อืม
ประมาณนั้นใช่
า
แสดงว่าถ้าเกิดแขวนไว้ในบ้านอย่างนี้แล้วมีอยู่ๆมีนกอื่นบินมาเกาะใกล้ๆ
ครับ ครับ
ก็ก็มีอาการเหมือนกันใช่ไหมคะ
เอ่อก็ก็มีอาการอาจจะคูหรืออะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม
อื มนี่เป็นอาการหวงถิ่น
ครับ
ห่วงถิ่น
กับอีกอย่างหนึ่งเขาบอกมาว่าชอบอยู่เป็นคู่เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้แน่นอนนะ
เป็นแบบคู่รักเหรอคะ
เหรอฮะ
โอ้โหแล้วรักกันจนวันตาย
โอ้โห
อื ม
เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่คนนะเนี่ย
เออไม่ได้มีแค่คนละ
ครับ
เออจริงด้วย
อืม
ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราดูก็มีนกหลายอย่างเลยที่เราเคยพูดถึงกันไปนกเลิฟเบิร์ดนกนกเงือกก็เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ก็เป็นนกที่มีตัวเป็นตัวแทนของความรักเหมือนกัน
เออ
ได้เลยฮะอันนี้ได้เลย
นกเขาชวานี่ก็ได้เหมือนกัน
ครับได้ครับ
เออ
เหรอฮะประวัติเขาเป็นยังไงอะครับหมายถึงว่าก็คือจะอยู่กันเป็นคู่เท่านั้นอย่างเงี้ยเหรอครับผม
ครับ ครับ ครับครับ
อืมเป็นไงล่ะน้องอีฟ
แล้วอยู่ตัวเดียวไหมคะหรือว่าคู่ตายไปก็มีคู่ใหม่ได้
ก็สามารถมีใหม่ได้
มีใหม่ได้
อืม
แต่แต่ในทางกลับกันปัจจุบันนี้เราเรามีการผสม
ครับ
ค่ะ
อืม
เราบังคับเขาได้
อืม
อืม
บังคับเขาได้หมายถึงว่าเราต้องการตัวผู้เอ่อร้องร้องเสียงแบบนี้จะหาตัวเมียมามาผสมเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้เลือกให้เขาเขาไม่ได้เลือกเองอันนั้นก็พูดถึง
ครับ ครับ
อ๋อ
ธรรมชาติเขาจะเลือกเขาเอง
ค่ะ เขาเลือกเอง
เขาจะเลือกเขาเอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเลี้ยง
คือมันมันมีความลึกซึ้งมากเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเราจะเลี้ยงสัตว์พันธุ์ไหนคือเราเลือกเลี้ยงแค่ว่าให้ออกมารูปทรงแบบนี้แต่อันเนี้ยที่มีการแบบเลือกสายพันธุ์เนี่ยคือเพื่อให้เสียงออกมาเป็นแบบนี้
เป็นการแมทเสียงฮะ
เฮ้ยเป็น
ผสมเสียง
ถ้าเป็นถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นเขาจะเป็นการแมท
ผสมเสียง ครับ
ใช่
สีแมท
ครับ
ใช่
ลักษณะ
ครับครับ
อันนี้คือเสียงครับคุณผู้ชมเฮ้ย Amazing มาก
ซึ่งสามารถเลือกเสียงได้อะ
ครับ
เฮ้ยมัน โอ้
ไม่น่าเชื่อ
เออผมเป็นคนหนึ่งที่แบบผมพูดตรงๆเลยพี่ผมไม่ไม่ได้ลึกซึ้งกับเออพันธุ์สายพันธุ์นี้
ครับ
ค่ะ
เลยนกเขาชวาเนี่ย
เพราะว่าสีสีสันเขาไม่สวยเขาเขาไม่
อืม
ครับ
ได้เน้นเรื่องสี
แต่ก็เป็นลวดลายนะ
เน้นที่เสียงเลย
อ่าเขาเขาเน้นเน้นที่เสียง
อืม
นะฮะแล้วนกเสียงดีๆหรือเอ่อพ่อพันธุ์ดีๆเนี่ย
โอ้โห ครับ
ค่ะ
ราคาตัวเป็นแสนนะแพง
เอาละ
แพงครับ
ไอ้ตรงกันเลยผมอยากจะถาม
โดนเข้าไป พี่รีบพูดจังเลย
ผมพยายามจะเลี่ยงไม่ถาม
ไม่ได้ทำใจเลย
<laughs> พอพูดมาปุ๊บเป็นแสนปุ๊บโอ้ยรู้เลยนะฮะ
ครับอันนี้พูดถึงนกดีนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้านกนกแบบว่าไม่ไม่ดีหรือว่าแบบฟังเล่นอะไรก็ให้ฟรีก็ได้
ค่ะ นี่
หลัก
อืม
ให้ฟรีก็ได้หลักร้อยก็มี
ร้อยก็ได้หลักพันหลักหมื่นแล้วแต่แล้วแต่คุณภาพเสียง
ครับ แต่ถ้าดีดีเนี่ยเป็นแสนไปแล้ว
เป็นแสนเลย
เอ่อครับ
แชมป์อย่างนี้
แล้วถ้าในในกรณีนี้แข่งขันได้แล้วเป็นเป็นระดับแชมป์เพราะว่าถ้วยพระราชทานในหลวงเพิ่งเพิ่งจะผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เป็นแชมป์แชมป์ ครับ อืม
ค่ะ
โอ้
ครับวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เอ๊ะผมเห็น รู้สึกว่าจะมีอันนี้เขาจะมีการแข่งกันที่มีภาคใต้มีด้วยใช่ไหมครับที่ที่เป็นการแข่งใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
มีครับมีครับ คือภาคใต้นี่เป็นระดับอาเซียน
อืม
อาเซียนครับ
ก็คือที่จังหวัดยะลา
อืม
ก็จะมีเอ่อที่คนเล่นอยู่ก็จะมีอินโดนีเซีย
ครับ
อ๋อ
มาเลเซีย
ค่ะ
ครับ
เอ่อสิงคโปร์ไทย
อืม
อืม
ประมาณสี่ประเทศ
โอ้โห
อันนั้นคือระดับอาเซียนเลยนะฮะ
เยอะมาก คือหลังที่ที่เราเคยได้ดูข่าวมาคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคงมีการนำเสนอข่าวการแข่งนกเขา
เออจริง อืม
นกเขาชวาเยอะมากแล้วก็คนที่แบบไปแข่งกันคือแบบโอ้โห
ค่ะ
นิยมอ่ะนิยม
เยอะมากนะฮะ
เยอะมากก็ถ้าเป็นงานระดับอาเซียนเนี่ยก็ก็ตกประมาณพันพันสองถึงพันห้าร้อยตัว
โอ้โห
นะฮะ
แล้วเราจะได้ยินว่าเขาร้องยังไงเหรอครับเนี่ย
เออ
ครับถ้าถ้าผู้เล่นจะจะเข้าใจกรรมการจะทราบ
จะทราบเลยใช่ไหมกรรมการจะเป็นคนตัดสินนะฮะ
ค่ะ จะฟังออกจะแยกออก
แยก
เออ
ทีนี้เวลานำไปประกวดเนี่ยใช่
แยกออก ครับ
ครับ
จริงไหมคะที่เขาจะต้องแขวนทำไมเขาถึงต้องแขวนไว้ห่างๆกัน
เอ่อคือคืออิงธรรมชาติเลยนะฮะ
ลง ค่ะ
ครับ
คือปกตินกเขาชวาเนี่ยก็จะขันช่วงเช้าๆเพราะว่าในการแข่งขันนี่แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมง
อืมครับ
นกเอ่อนกธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะแบบเกาะบนต้นไม้แล้วก็มีแสงแดด
ครับ
อืม
เขาก็จะขันคือเขามีสมาธิในการขันที่เอาขึ้นรอกสูงเพราะหนึ่งให้เขามีสมาธิ
อ๋อให้มีสมาธิ
อ่
ครับผม
แล้วก็อิงให้เหมือนธรรมชาติ
า
ครับอิงจากธรรมชาติก็คือ
ที่สุด
น่า
นกนกจะร้องช่วงเนี่ยช่วงแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
เยอะนะฮะจะร้องเยอะจะขันเยอะอะไรประมาณนี้
แล้วอย่างนี้พอขึ้นไปที่สูงเนี่ยกรรมการจะได้ยินนะครับ
เออ
อ๋อได้ยินฮะได้ยิน
เสียงเขาดังมากไหมคะเวลาร้องดัง
ได้ยิน ดังครับดังเอ่อถ้าไม่เชื่อนะถ้าลองไปเดินสนาม
ค่ะ
แล้วคุณไปลองฟังนะคุณกลับบ้านคุณยังแว่วอยู่ในหูเลย
โอ
โอ้โ
อันนี้เรื่องจ
้
ห
ริง <laughs> ว่าตอนผมเล่นใหม่ๆเป็นอย่างนั้นจริงๆผมเดินเข้าไปความรู้โอ้โหมันมันเจียว
กล้องอยู่ในหู อืม
เจ๊ยแจ้วมากเลย
จ้าวไปหมดเลยเอ้ยมันมันตัวไหนมันร้อง
ค่ะ
อืม
เบื้องต้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจ
โอ้โห
ครับผมนี่
แต่พอเอ้ย มันเป็นเสน่ห์ตรงนั้นฮะเราก็เลย
เสน่ห์มาก
เออก็เลยเข้าไปลองลองสัมผัสดูว่าเออมันเป็นยังไงก็รู้สึกชอบเพราะ
อืม
ๆโอ้โห
ปกติเลี้ยงสัตว์แล้วรู้สึกเอ้ยนกเขาชวารู้สึกมันมันเป็นอะไรที่มันมันต้องทนต้อง
ค่ะ
ครับ
อดทนอะไรหลายอย่างสอนเราได้เยอะเลย
อื
ให้เจ้าของ
มีอะไรอย่าง
ม
อดทนใจเย็น
ถูกต้องใจเย็น
โอ้ยคนลุกคนลุกคนลุก
ครับผม
ถามต่อเลยครับสมมุติว่าคนที่อยากจะเลี้ยงเนี่ยคือนกเขาชวาเนี่ยเขาเหมาะกับคนเลี้ยงประเภทไหนอะครับผมคือว่า
ค่ะ
ผมว่าอือฮึ
ลักษณะนิสัยหรือว่าเป็นคนที่ชอบยังไงอะไรเงี้ยครับ
พื้นพื้นฐานต้องรักสัตว์ก่อน
ครับผม
อืม
นะครับแล้วก็ เอ่อถ้าถามนิสัยผมว่าก็เลี้ยงได้ได้หมดนะแต่ต้องต้องใจเย็นนะฮะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
นกหนึ่งหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
กว่าเขาจะขันในสนามเนี่ยใช้เวลาเยอะมาก
อืม อ
อืมื
ม
อาจจะเป็นปีสองปี
จริง
โอ้
โอ้โ
อะไรอย่างเงี้ย
โห
ห
เลยต้องอดทนในการเลี้ยงเขาถ้าถ้าเขาร้องอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
คือตั้งแต่ต้นแล้วที่ผมบอกว่านกนกเนี่ยมันมันจะชินกับในสถานที่ที่มันอยู่ประจำเขา
ครับ
ค่ะ
จะร้อง
ครับ
แต่พอเราออกไปข้างนอกเนี่ยหรือไปแฝงตามรอกตามสถานที่เพราะสนามนี่จะมีจะมีทั่วประเทศนะฮะ
อ่า
อืมครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างภาคกลางก็มีภาคตะวันออกอะไรก็มีตอนนี้อีสานเริ่มมีละ
ครับ ครับ
เห็นโคราชกำลังจะทำอยู่
อ๋อค่ะ แสดงว่าได้รับความนิยม
โอ้โห ได้รับความนิยมมากนะฮะทีนี้ก็คือง่ายๆเลยถ้าเป็นคนที่มีใจรักก่อนแล้วก็ก็คือต้องชื่นชอบเป็นพิเศษ
กากให้คำนี้
ค่ะ
กับในเรื่องเสียง
นะครับ เรื่องเสียงในเรื่องเสียงด้วยนะฮะ
อ่า คือคือนกเนี่ยคุณต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งอาจจะชอบนกสี
อ่า
ชอบสี
body นก
สีสัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยสีสัน
ค่ะ
ถ้านกเสียงก็แบ่งเป็นไม่กี่กลุ่มอาจจะเป็นนก
อืม
นกเขาชวานกเขาใหญ่
อืม
นกปลอดจุกปัจจุบันนี้ปลอดจุกก็รู้สึกจะนิยมพอสมควร
อืม
อ๋อครับผม
ค่ะ
นะครับ
อ่าอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอีกหนึ่งความนิยมนะครับผมและสำหรับคนที่อยากจะเลือกซื้ออะครับผมเขาจะเลือก
ครับ
เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจ
ต้องเลือกดูอะไรบ้าง
เอ่อหลักสำคัญนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมผมว่าต้อง ต้องรู้จักนกก่อน
ครับ
คือต้องเป็นต้องฟังเป็นก่อน
อืม
ครับ
อย่าเพิ่งไปซื้อ
ครับ
คืออาจจะเดินเข้าสนามจริงคือผมแนะนำเลยให้เดินเข้าสนามที่เขาแข่งขันจริง
ค่ะ อ่า
ครับ
ๆนะฮะหรือโทรหาผมก็ได้
นี่
อืมครับ
นะฮะอาจจะให้คำแนะนำเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผม ผมเองอ่ะเออเป็นเป็นเอ่อประชาสัมพันธ์อยู่สมาคมนกเขาเอ่อสมาคมผู้เลี้ยงนกเขาแห่งประเทศไทยอยู่
ค่ะ
อ๋อครับ
เป็นกรรมการบริหารฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่
นะตัวจริงมา
นี
นะครับ
่
เลย
ครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าไม่ธรรมดาถ้าเกิดว่าอยากจะเลี้ยงจริงๆแล้วต้องมีการศึกษาให้ดีก่อน
ค่ะ
ศึกษาให้ดีฟังให้เป็นก่อน
นะฮะ ครับ
คือต้องมีคล้ายๆมีมีผู้รู้ช่วยแนะนำนะฮะ
ครับ
นะฮะเพราะว่านกเขาเป็นชวาเป็นอะไรที่ มันต้องใช้ประสบการณ์
ค่ะ
ประสบการณ์ในการฟังประสบการณ์ในการเลี้ยง
ครับ
หรือถ้าจะสำเร็จรูปจริงๆต้องตังเยอะหน่อย
นี
ซื้อซื้อบนสนามได้
่
<laughs> อ๋อ
เลยซื้อที่เขาติดแชมป์หรืออะไร
อ๋อสามารถ
ครับ
ชี้ได้เลยชาวตัวเนี้ย
อ่า
อ่าเอาตัวนี้ไงตัวนี้นกตัวนี้แชมป์มา
ก็ต้องคุยกับเจ้าของละเออเท่าไหร่
ต้องคุยกับเจ้าของแล้วก็ต้องพกเงินมา
แต่ผมบอกได้เลยเป็นหลักแสนหมด
เนี่ย <laughs> หนามากด้วย
กระเป๋านี่ต้องหนานิดนึง
ครับ
ถึงขั้นอุ้มกันมาเลยเงิน
นะฮะ ครับผมคุณผู้ชมวันนี้เราได้ทราบกันไปแล้วถึงตั้งแต่ประวัติความเป็นมาเลยแล้วก็การเลือกดูเลือกซื้อนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบนกพันธุ์นี้นะฮะก็คือถ้าเกิดเอ่ออย่างที่พี่บอกไปว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเลี้ยงแต่ว่ายังไม่รู้จะเลือกซื้อยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แนะนำอย่างหนึ่งเลยก็อาลองโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับผมกับพี่อี๊ดหรือว่าไปที่ฟาร์มก็ได้นะครับพี่อี๊ดขอเดี๋ยวฝากฟาร์ม
ได้ ได้ยินดีครับ ยินดีครับ
ฝากฟาร์มได้เลยเส้น
ไว้สักนิดนึงครับ
ครับ
ทางการไปยังไงคะ
ครับผม
ก็ของผมอยู่ทางเทวรักษ์บางพี
ค่ะ
นะครับ ซอยธนสิทธิ์นะฮะ
ก็
ครับผม
โทรมาก็ได้ฮะไม่เป็นไรโทรมาเดี๋ยวบอกเส้นทางให้
โทรมาก่อนเลย
อ่า
อีกทีหนึ่ง
โทรมานัดเวลาก่อนก็ดีใช่ไหมคะ
ครับนัดเวลาแล้วก็พูดคุยกันก่อนในเบื้องต้นคือ
ครับ
ค่ะ
คือไหนๆแล้วผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่ในสมาคม
อืม
ครับ
ผู้เลี้ยงนกเขาชวาแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เนี่ยก็อยากจะเชิญชวน พวกกลุ่มคนใหม่ๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆ
ครับ
เข้ามาศึกษาร่วมกันได้นะฮะหรือว่าอาจจะดูในเว็บไซต์ก็ได้
อืม ครับ
แต่แต่ผมไม่ได้ทำเองนะเว็บไซต์
ค่ะ
ก็อาจจะแนะนำเป็น
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น โอ เค เค เอช เอ โอ ดอท คอม
โอเค
ครับ
นะถ้าไม่ทันแล้วเดี๋ยว
ได้เลยเราไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะฮะหรือ
อาจจะขึ้นไว้ข้างล่าง
ค่ะ
ว่าที่เราขึ้นไว้ให้นะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเขาเรียกว่าลองศึกษาหรือว่าไปเยี่ยมชมฟาร์มชัยพฤกษ์ฟาร์มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลองโทรไปสอบถามพี่อีก่อนได้
ครับ
เบอร์เราก็ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ
เลยนะครับ ใช่แล้วนะ
เป็นเบอร์ที่ฟาร์ม
อ่าวันนี้เราได้รู้ถึงประวัติแล้วก็วิธีการเลือกซื้อ แบบคร่าวๆนะครับผมใช่
คร่าวๆ แล้วก็ รู้ราคาไปด้วยนี่สิ อึ้งเลย
ราคาแบบคร่าวๆแต่ว่าเป็นราคาช็อกครับพี่ครับ
ช็อก
ช็อกเลย
ช็อกครับครับ
เลย
ไอ้หนูไอ้หนูขี้ตกใจไม่น่าเชื่อว่าจะราคาแรงขนาด
ครับ
ควรที่จะคุมผ้าต่อมากเก็บให้ทนุถนอมกันนิดนึง
นี้ฮะ น่าน่ะสิ ไม่เดี๋ยว คือคนที่ชอบเนี่ยเขาก็จะมีความ ยังไงก็สู้อะพี่
เราเราได้หลากหลายอาชีพเลยนะฮะการทำกรงเนี่ยแล้วประดับมุกเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ตะขอ
โอ้โอเคครับ
มีคนที่เกิดอาชีพได้ได้เพิ่มขึ้น
เกิดอาชีพได้หลายอย่าง
อ่า
ครับได้
เลยแล้ว
อ่า
หลายอย่าง
ก็เป็นตัวเงินที่ไม่น่าจะเบาๆนะ
แม้แต่ถ้วยน้ำอะไรพวกเนี้ย
ถ้วยน้ำก็ได้
ค่ะ
อ่า
ด้วยความสวยความงามของถ้วยเขานะครับเอาเป็นว่านี่คุณผู้ชมแหมพี่เขาเกริ่นมาขนาดนี้แล้ววันนี้ยังไม่บอกให้หมดหรอก
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณต้องรอถึงพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้เราจะบอกถึงวิธีการเลี้ยงดูการถ้าอยากให้ลูกเป็นแชมป์หรืออะไรอย่างนี้นะเออ
อืม เออ วิธีเลี้ยงดูอาหารการกินของเขา
ใช่หรือว่า กรงอย่างที่พี่บอกไปนะครับผมพรุ่งนี้เรามาลองดูกันว่าอ่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ย
ค่ะ
เออจะมีอะไรบ้างแล้วคุณอาจจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่อยู่ในใจของคุณก็ได้นะครับ
เอออาจจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนรักนกเขาชวาก็ได้
ใช่แล้ววันนี้ขอบคุณพี่อีทมากนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ พรุ่งนี้เรียนเชิญอีกวันหนึ่งนะครับพี่
ได้ครับยินดีครับครับผม
นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณหมอ
มารอตอบ
โอ้คุณหมอมารอตอบอยู่แล้วนะ
มีข้อมูลดีๆยกมาให้เลย
เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคที่คุณจะต้องเขาเรียกว่าไงนะต้องฟังให้ดีเลยสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวนะครับผมเรามาลองดูกันว่าช่วงหน้านะครับจะมีอะไรดีๆช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ
ต้องระวัง ค่ะ